สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ลูกแมวอายุอยู่ในช่วงประมาณ แปด สัปดาห์ ซึ่งก็อยู่ด้วยกัน สาม พี่น้อง ก็น้ำหนักก็อยู่ราวๆประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด ซึ่งก็ เป็นแมวพันธุ์ไทยผสม ก็ดูลักษณะก็มีลักษณะของความแข็งแรง ความแกร่ง แต่ว่าเรื่องของความอ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยอาจจะแบบมีไม่มาก เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งแย่งอาหารการกิน สองอาจจะมีพวกปรสิตที่รบกวนการใช้ชีวิตหรือว่าการดูดซึมสารอาหารเข้าไป ก็อย่างเช่นพวกพยาธิในลำไส้อย่างเงี้ย วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือถ่ายพยาธิในลำไส้แล้วก็ มาทำวัคซีน ซึ่ง ตามที่เราตรวจสุขภาพน้ำหนักแล้วก็ดูโดยรวม คุณหมอคิดว่าตัว เด็กสามตัวนี้ เหมาะสมหรือว่าสมควรที่จะได้เริ่มต้นโปรแกรมวัคซีนหรือยังคะ
ค่ะก็เออเด็กสามคนนี้เนาะเขา ไม่เป็นแบบแม่เป็นแมวจรมาไม่ได้รู้ประวัติวัคซีนอะไรนะคะแล้วก็ตรวจร่างกายเนี่ยก็คือแข็งแรงดีเสียงปอดเสียงหัวใจโอเคดีหน้าตาดูไม่ได้มีขี้ตาไม่ได้มีน้ำมูกไม่ได้เป็นหวัดอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้ประวัติแม่แล้วก็ดูแข็งแรงดีทานข้าวได้อะค่ะก็อ๋อแนะนำว่าเริ่มวัคซีนไปเลยนะคะเริ่มวัคซีนไปเลยตั้งแต่อายุหกสัปดาห์จนถึงแปดสัปดาห์ได้เลยนะคะเข็มแรกแล้วก็แนะนำว่าควรจะป้องกันเห็บหมัดด้วยรวมถึงการถ่ายพยาธินะคะเพราะว่าบางทีอาจจะติดมาจากแม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกพยาธิอาจจะติดอาจจะติดมาทางน้ำนมก็ได้นะคะหรือว่าเอ่อเห็บหมัดเนี่ยบางทีตัวแม่เขามีก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเด็กๆได้นะคะตอนที่เขาอยู่กับแม่ก็อาจจะติดได้ก็แนะนำว่าป้องกันไปเลยนะคะดีกว่าค่ะแล้วก็โอร่างกายภายนอกก็จะเห็นว่าเขายังดูผอมอยู่นะคะแล้วก็ขนดูบางๆมีแบบบางตัวขนร่วงนะคะก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะอาจจะเป็นการติดเชื้อก็ได้นะคะหรือบางทีขาดสารอาหารอ๋อทานพวกโปรตีนน้อยนะคะก็อาจจะทำให้การสร้างพวกแบบการสร้างขนของเขาอะค่ะมันอาจจะน้อยเกินไปทำให้มีขนบางขนร่วงได้หรือว่าการติดตัวเชื้อปรสิตภายนอกเช่นพวก ขี้เรื้อนหรือว่าแพ้หมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นพวกเชื้อราผิวหนังติดเชื้อก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขนร่วงได้ซึ่งก็ เอ่ออาจจะต้องตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะว่าเด็กน้อยเนี่ยขนร่วงเพราะว่าอะไรนะคะ
ก็สำหรับสามตัวนี้ก็วันนี้ก็ถ่ายพยาธิทั้งสามตัวแล้วก็รับวัคซีนรวมเข็มแรกทั้งสามตัว แล้วก็สภาพเรารู้ได้อย่างไรว่าน้องผอม จะเห็นว่าจากที่เราจับมาชั่งน้ำหนักน้ำหนักตัวถ้าสมมุติว่าอายุประมาณสองเดือนนี่ถ้าได้รับน้ำนมแม่ที่มีคุณภาพอาหารที่มีโปรตีนเหมาะสมกับช่วงวัยน้ำหนักเขาจะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งกิโล ศูนย์จุดแปด ถึงกิโล หนึ่งกิโลแต่ว่านี่เราชั่งน้ำหนักดู เหมือนกับน้ำหนักเขาหลุดมาตรฐานมาก็อยู่ช่วงประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แล้วก็พอเรามองดู โดยที่ไม่สัมผัสมันก็จะเห็นซี่โครงหรือว่ากระดูกซี่โครงที่โผล่มา ซึ่งตรงนี้ถ้า เสริมได้ไม่ว่าจะเป็นนมที่เป็นนมสำหรับแมวเด็กก็จะทำให้เขามีโปรตีนช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง และก็จะช่วยในเรื่องของสภาพเส้นขนให้ สลวยสวยเก๋และก็มีขนนุ่มขนหนา แล้วก็อันนี้ก็คุณหมอฉีดวัคซีนไปก็ เก่งทั้งสามตัวเลยก็เจ็บนิดๆบริเวณที่เราฉีดวัคซีนก็จะเป็นช่วงระหว่างที่มี ชั้นผิวหนังที่ยืดหยุ่นเพื่อช่วยให้แบบเขา เขาไม่เจ็บมากแล้วก็ไม่ตึงมากแล้วก็ทำให้วัคซีนปริมาณวัคซีนที่ฉีดเข้าไปปริมาณหนึ่งซีซี วัคซีนนี้ก็จะไปอยู่ในร่างกาย ก็จะค่อยๆดูดซึมไป ร่างกาย ค่อยๆดูดซึมไปสร้างภูมิคุ้มกันก็จะเป็นกระบวนการ สร้างภูมิคุ้มกันของเขาซึ่งตัวนี้จะสำคัญเวลาที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าแพ้วัคซีนเลยจะมีอาการอย่างไรแล้วว่าถ้าแพ้วัคซีนเกิดจากตัววัคซีนจริงๆไม่ใช่ผลข้างเคียง จะอยู่ระยะประมาณเท่าไหร่หมายถึงว่าแพ้รุนแรงนะคะ
ค่ะก็โดยปกติแพ้รุนแรงเนาะก็จะเห็นผลทันทีนะคะโดยปกติประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะอันนี้ในกรณีที่แพ้รุนแรงแล้วก็ส่งผลต่อชีวิตได้เนาะอาการอาจจะเห็นว่ามีเอ่อหน้าบวมตาบวมหายใจลำบากบางตัวมีอาเจียนมีถ่ายเหลวด้วยนะคะอันนั้นก็คืออาการแพ้วัคซีนแบบรุนแรงเนาะแต่ว่าการแพ้วัคซีนมันมีหลายประเภทแล้วก็หลายปัจจัยนะคะบางทีเอ่ออาจจะใช้เวลาเป็นเดือนก็ได้ถึงจะเห็นว่ามีอาการแบบแพ้วัคซีนนะคะหรือว่าบางตัวอาจจะมีอาการที่เรียกว่าเกิดการกระตุ้นของเนื้อเยื่อบริเวณที่เราฉีดวัคซีนมากเกินไปบางทีเกิดเป็นก้อนเนื้อได้นะคะส่วนใหญ่ก็เลยจะฉีดวัคซีนตรงบริเวณที่เอ่อน้องเคลื่อนไหว ได้ง่ายนะคะ เพื่อให้ตัววัคซีนมันกระจายตัวไปได้ทั่วถึงนะคะ รวมถึงในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด เช่น การเกิดเป็นเนื้องอกขึ้นมาค่ะ แล้วมันแล้วมันต้องตัดออกนะคะ ก็เออจะได้ตัดออกได้ง่ายนะคะ ก็จะฉีดตรงพวกระยางเป็นหลัก พวกแขนขาหัวไหล่ต้นขาอย่างนี้เป็นเป็นหลักนะคะ
ก็สำหรับสามตัวนี้ก็ฉีดบริเวณไหล่ สิ่งที่เราทำก็คือหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จก็ หลังจากที่เขาหายเจ็บเนาะก็สามารถนวดคลึงได้ นวดแบบชิลๆนวดคลึงเพื่อช่วยในการกระจายตัวหรือว่าลดการเป็นก้อนบริเวณที่ฉีดวัคซีนหรือบางครั้งตัวไหนที่บวมมากๆก็จะใช้สามารถใช้น้ำอุ่นๆประคบได้ ซึ่งตรงนี้ก็คือวัคซีนเป็นสิ่งที่จำเป็นในในสัตว์เลี้ยงหรือว่าแมวที่เลี้ยงใกล้ชิดคนไม่ว่าจะเป็นแมวสุนัขหรือแม้กระทั่งพวกกระต่าย ก็จะฉีดวัคซีนที่จำเป็นโดยเฉพาะวัคซีนตัวที่เป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้าซึ่งตัวนี้ก็สามารถติดต่อจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสู่คนได้ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราฉีดวัคซีนเสร็จก็ให้สังเกตอาการอยู่ ใกล้ๆมือสัตวแพทย์สักประมาณสิบห้านาทีก็จะปลอดภัยในเรื่องของการแพ้แบบฉับพลันแต่ว่าถ้าเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ ก็จะมีอาเจียนเบาๆที่บ้านระยะเวลา อยู่ในช่วงเจ็ดวันนี่ก็เกิดได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ถึงกับขั้นหายใจไม่ออกไม่กินอาหารเราก็สามารถค่อยๆให้ร่างกายเขาแบบฟื้นฟูได้ ซึ่งบางตัวก็ไม่มีผลเลยวัคซีนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกัน มิฉะนั้นก็วัคซีนเป็นสิ่งที่จำเป็นก็ฉีดตามโปรแกรมถ้าเป็นแมวเด็กก็เริ่มที่สองเดือนก็มาฉีดแมวเด็กวัคซีนรวมก็จะประมาณสามเข็มและก็พิษสุนัขบ้าอยู่ราวๆสองเข็มหลังจากนั้นก็กระตุ้นทุกปีก็จะทำให้เราอยู่กับสัตว์เลี้ยงเราได้อย่างปลอดภัยและก็สัตว์เลี้ยงเรามีภูมิคุ้มกันต่อ โรคที่อยู่ตามสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเผอิญมาเกิดมาติดเชื้อก็จะลดความรุนแรงของโรคได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนในแมวเด็กนะคะ สวัสดีค่ะ